มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เช้าวันนี้ผมขอเริ่มต้นจากข่าวชาวบ้านก่อนเลยนะครับ จากข่าวชาวบ้านก่อน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรานะฮะ ก็คือจังหวัด <laughs> ศรีสะเกษครับ มา เอ่อ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นเรื่องราวของพระสงฆ์องค์เจ้าครับ ทีนี้บางคนบอกว่า โอ้ ถ้าเป็นเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าก็สบายใจแล้วเนาะ ท่านตื่นเช้ามาก็ฟังเรื่องพระสงฆ์องค์เจ้า อามีแห้งแล้วท่านครับ แต่ว่าเป็นข่าวไม่สู้ดีของพระสงฆ์องค์เจ้าครับ โดยธรรมชาติของสื่อนะฮะ ถ้าเผื่อข่าวดี ข่าวชั่วลงฟรี ข่าวดีเสียเงินครับ นี่จะประมาณนี้ครับ นี่คือมอตโต้ของสื่อมวลชนบ้านเรานะครับ แฉอีกครับ เจ้าอาวาสเฉาเปิดร้านคาราโอเกะ สุดแสบยักยอกเงินบริจาควัดกว่า สอง ล้านครับ นะครับ เหลือในบัญชีเพียงแค่ แปดพัน บาทครับ นะฮะ เจ้าอาวาสแสบนะครับ เปิดบัญชีส่วนตัวฉกเงินวัดครับ โอ้โหครับ ทางด้านผู้สื่อข่าว Manager ออนไลน์มีการรายงานบอกว่าในกรณีที่นางสุทัตตาศรีละอ่อนนะฮะ อายุ สี่สิบห้า ปี แล้วก็เป็นชาวบ้านหนองนารีตำบลบุสูง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ตำบลบุสูงนี้ขึ้นชื่อเรื่องราวของการกำจัดสิ่งปฏิกูลนะฮะ เขามีการกำจัดได้ดีมากครับ จนเป็นแหล่งศึกษาดูงานเลยนะฮะ ที่ตำบลบุสูง บ้านบุสูง อำเภอวังหินนี่ครับ ทางด้านคุณสุทัตตานี้ก็นำสื่อมวลชนนี้ไปตรวจสอบทรัพย์สินของวัดโพสว่าง ตำบลบุสูง อำเภอวังหิน ก็ประกอบด้วยเก้าอี้พลาสติกของโพสว่างจำนวนประมาณ สิบ ตัว ที่บริเวณด้านหลังเก้าอี้มีตัวอักษรคำว่าวัดโพสว่าง และก็มีเก้าอี้อีกหลายตัวครับ มีร่องรอย ใช้สีดำพ่นทับอักษรวัดโพสว่าง ฐานเหล็กตั้งพระพุทธรูปในศาลาการประเรียนจำนวน สี่ อัน และก็เต็นท์ของวัดอีกจำนวน สาม หลัง ซึ่งเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าทรัพย์สินทั้งหมดนี้เป็นของวัดโพสว่างนะครับ โดยคณะกรรมการวัดโพสว่างและก็ชาวบ้านหนอง หนองนารีครับ ได้ติดตามไปเอามาคืนจากร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งที่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ ซึ่งมีชาวบ้านเห็นว่าพระมหาจักร พระมหาจักรพงศ์จักรธรรมโมหรือว่าพระเก่งครับ อายุเพียงแค่ สามสิบแปด ปีนะครับ เป็นเจ้าวาดวัดโพสว่างได้นำสิ่งของดังกล่าวนี้ออกไปจากวัดไปใช้ในงานคาราโอเกะ ที่มีข่าวว่าพระเก่งได้ร่วมกับหญิงสาวคนสนิทครับ เปิดร้านคาราโอเกะ และก็ขณะนี้พระเก่งได้หายตัวออกไปจากวัดแล้วประมาณ หนึ่ง เดือนเศษ โดยพระเก่งได้นำเอาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร และก็เอกสารสำคัญต่างๆของวัดโพสว่างติดตัวไปด้วยตามข่าวที่มีการนำเสนอไปก่อนหน้านี้ครับนะฮะ พระเก่งนะฮะ และก็ล่าสุดทีนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูบัญชีสักนิดหนึ่งกันแล้วกันครับ นี่คือพระเก่งนะฮะเจ้าวัดวัดโพสว่างที่ตำบลวังหินครับ ล่าสุดที่บริเวณทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านหนองนารีครับตำบลบุสูงอำเภอวังหิน ทางด้านคุณสุทธตาศรีละอ่อนนะครับอายุสี่สิบห้าปีซึ่งเป็นแกนนำชาวบ้านที่เรียกร้องให้มีการตรวจสอบเงินบริจาคของวัดโพสว่างที่ถูกพระมหาจักรพงศ์จักรธรรมโมหรือว่าพระเก่งเจ้าวัดวัดโพสว่างได้นำเงินไปใช้ส่วนตัวครับ ได้นำเอาหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับการบริจาคเงินให้แก่วัดโพสว่างมาหารือกับนายคูณคำวงผู้ใหญ่บ้านหนองนารีโดยมีหลักฐานว่ามีผู้ใจบุญโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารส่วนตัวของพระมหาจักรพงศ์จักรธรรมโมเป็นสลิปการโอนเงินบริจาคต่างๆหลายรายการครับอย่างเช่นเงินบริจาคก่อสร้างโบสถ์เงินบริจาคงานบวงสรวงบุรพาจารย์เงินผ้าป่าสามัคคีเงินบริจาคประหงประดับเสา ประเงินบริจาคค่าหงประดับเสาไฟเงินบริจาคเจ้าภาพลูกนิมิตนะครับ โดยหลักฐานนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่นี่ครับนี่คือหลักฐานครับ โดยหลักฐานการโอนเงินจากผู้ใจบุญทั้งหมดครับพระมหาจักรพงศ์ได้นำเอามาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวชื่อพระมหาจักรพงศ์จักรธรรมโมทินวงศ์ซึ่งยอดเงินต่างๆครับที่ได้รับบริจาคทั้งหมดทุกรายการรวมแล้วกว่าสองล้านบาทครับ กว่าสองล้านบาท ทีนี้ตามระเบียบนะครับกฎหมายแล้วหากมีผู้ใจบุญนะครับบริจาคเงินต่างๆให้แก่วัดนะครับ ก็ต้องก่อนต้องมีการโอนเงินหรือว่านำเอาเงินที่ได้รับบริจาคนี้เข้าบัญชีของวัดโพสว่างจึงจะถูกต้องครับ ซึ่งวัดโพสว่างก็มีบัญชีเงินฝากธนาคารเป็นธนาคารธกสนะครับสาขาวังหินชื่อบัญชีวัดโพสว่างบ้านหนองนารีหมู่แปดบัญชีเลขที่คือศูนย์ สอง ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง แปด เก้า สอง ศูนย์ แปด สี่ ซึ่งปรากฏว่าบัญชีของวัดโพสว่างมียอดเงินในบัญชีนะครับณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนจำนวนเงินที่มีอยู่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ แปดพันหกร้อยยี่สิบสี่บาทห้าสิบสาม สตางค์ครับ ทีนี้จากการตรวจสอบนะครับ จากการตรวจสอบหลักฐานจาก เฟซบุ๊ก ของพระมหาจักรพงศ์ มีการโพสต์ว่าเมื่อวันที่เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ วัดโพสว่างมียอดเงินกฐินจำนวน หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่ จากการที่ตนเองทำการตรวจสอบยอดเงินในบัญชีของธนาคารของวัดแล้วพบว่าในห้วงระยะเวลาดังกล่าวได้มีการนำยอดเงินดังกล่าวและก็เงินบริจาคอีกหลายรายการครับ เอ่อ เพราะว่าในห้วงเวลาดังกล่าวครับไม่ได้มีการนำเอายอดเงินดังกล่าวและก็เงินบริจาคอีกหลายรายการนำเข้าบัญชีของวัดแต่ประการใด หลักฐานทั้งหมดนี้ตนและก็คณะนำเอาไปมอบให้แก่พนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรวังหินเจ้าของคดีซึ่งก็ได้รับแจ้งไว้แล้วครับเพื่อดำเนินคดีต่อพระมหาจักรพงศ์เจ้าวัดวัดโพสว่างดำเนินงานตามกฎหมายต่อไปครับนะฮะนี่ทางด้านผู้ใหญ่บ้านนะฮะท่านว่าอย่างนี้ครับก็คือทางด้านนายคูณคำวงครับ โดยทางด้านนายคุณคำวงผู้ใหญ่บ้านหนองนารีก็บอกว่าเมื่อประมาณสามวันที่ผ่านมานี้พระมหาจักรพงศ์ซึ่งมีข่าวว่าตอนนี้น่ะคุณพร ได้ลาสิกขาบทแล้วครับ และก็ได้มีการมอบสมุดบัญชีธนาคารและก็โฉนดที่ดินของวัดให้แก่ผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นทนายความให้นำมามอบแก่ตนในฐานะที่ตนเองนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ตนจึงได้นำเอาไปแจ้งให้แก่คณะกรรมการวัดและก็ชาวบ้านหนองนารีได้รับทราบว่าในบัญชีมีเงินเหลืออยู่เท่าใด เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ตนเองรู้สึกเสียใจมากคุณพร ที่เงินบริจาคของผู้ใจบุญที่บริจาคให้แก่วัดต้องหายไป ซึ่งชาวบ้านทุกคนก็เห็นว่าการที่พระมหาจักรพงศ์บอกให้คนใจบุญโอนเงินบริจาคให้แก่วัดไปเข้าบัญชีส่วนตัวนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ตนและก็ชาวบ้านหนองนารีทุกคนจึงขอให้พระมหาจักรพงศ์หรือว่าพระเก่งนี่ครับออกมาพบกับตนและก็ชาวบ้านเพื่อแจ้งยอดเงินบริจาคทั้งหมดของวัดให้แก่ชาวบ้านได้รับทราบด้วย แล้วหากได้มีการชี้แจงที่มาที่ไปของเงินวัดทั้งหมดให้แก่ชาวบ้านได้รับทราบแล้วว่าเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายตนและก็ชาวบ้านทุกคนก็พร้อมจะให้อภัยและก็ยินดียอมความไม่เอาเรื่องเอาราวกันต่อไปครับ ทีนี้เราก็ไปดูหลักฐานนะครับหลักฐานนี่ก็คือบัญชีบัญชีเงินฝากของวัดและก็โฉนดที่ดินของวัดที่ทางด้าน พระเก่งนี่ครับตอนนี้ตามข่าวบอกว่าลาสิกขาบทแล้วมามอบให้แก่ให้มอบให้ผู้ชายคนหนึ่งมามอบให้แก่ผู้ใหญ่บ้านนะฮะ หนองนารีครับ แต่ว่าทางด้านผู้ใหญ่บ้านเองก็บอกว่าอยากจะให้พระเก่งได้มาแสดงตัวตนหลักฐานต่างๆให้ชัดเจนว่าเงินที่บริจาคนั้นนะครับนะฮะได้มีการโอนเข้าบัญชีของวัดอย่างถูกต้องไหม และถอนไปทำไมตอนนี้เหลือเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทนี่ฮะเงินที่หายไปนี่หายไปทำอะไรครับนะฮะ แล้วก็ สิ่งที่ค้นตามมาก็คือว่าเก้าอี้ของวัดนี่ไปอยู่ที่ร้านคาราโอเกะชาวบ้านเองก็ไปตามกลับมาได้ครับ และมีการพ่นสีทับวัดโพสว่างด้วยครับ มันก็สะท้อนถึงความไม่เขาเรียกว่าความไม่ปกตินะฮะ ความไม่ปกติของ ผู้ที่กระทำการก็คือพระเก่งครับ นี่ก็เป็นเรื่องแรกนะครับ แต่ว่าจะว่าไปแล้วนะครับในแง่ของการบริจาคเงินนะครับเราก็ต้องยอมรับว่าการบริจาคเงินนี้คือหนึ่งคือบริจาคเข้าบัญชีของวัด สองถ้าเผื่อผู้ที่มีจิตกุศลนะครับอาจจะบริจาคคือเจาะจงว่าต้องการที่จะมีการดูแลพระก็มีการ บริจาคให้แก่พระ คือเจาะจงว่าต้องการอันนี้คือบริจาคให้แก่พระก็สามารถทำได้ครับ แต่ถ้าเผื่อบังเอิญว่าผู้บริจาคนั้นมีความประสงค์ อยากจะให้บริจาคให้แก่วัดแต่ เจ้าวาดบอกว่าให้บริจาคโอนเข้าบัญชีของตนอันนี้ก็ถือว่าจะต้องโอนต่อครับจะต้องโอนต่อแต่ยกเว้นว่าผู้ใจบุญคือประสงค์จะบริจาคให้แก่เจ้าวาดจริงๆก็ต้องแยกบัญชีออกกันคือบัญชีส่วนตัวกับบัญชีของวัดต้องแยกออกจากกันแล้วก็จริงๆแล้วบัญชีของวัดเองก็ต้องมีไวยาวัจกรนะครับเป็นคนที่กำกับดูแลครับไม่ใช่ว่าเจ้าวาดเป็นคนที่กำกับดูแล และก็ในขณะเดียวกันพระเองนะครับโดยหลักการแล้วก็ไม่สามารถที่จะ จับเงินได้อยู่แล้วครับก็ไม่ควรจะมีบัญชีส่วนตัวด้วยครับ ไม่ควรจะมีด้วยโดยหลักการแล้วนะครับเพราะว่าพระไม่สามารถจับเงินได้ถือว่าเป็นอาบัติครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้สมัยนี้ก็อย่างว่านะฮะพระก็มีทั้ง <laughs> ทรัพย์สินส่วนตัวนะฮะพระบางรูปก็ได้รับเงินบริจาคมาโอ้โหครับก็ยัดเอาไว้ในในฟูกนะครับเอาไว้ตามฝ้าเพดานต่างๆพอมรณภาพมานี่พอไปค้นในกุฏิโอ้โห เงินนี้เป็นหลักล้านเลยครับเพราะว่าสะสมมาชั่วชีวิตนะครับบางคนก็ไปให้แก่ลูกหลานแบบนี้ครับ นะฮะ นี่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเราครับ ก็เลยต้องมีการพิสูจน์กันที่นี่ครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งเป็นของเป็นเรื่องราวของพระสงฆ์องค์เจ้าเหมือนกันครับจากศรีสะเกษครับทีนี้เราไปต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับนะฮะจังหวัดบุรีรัมย์ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของพระไปเจอหินประหลาดครับ คือหินประหลาดนี้คือถ้าเผื่อดูด้วยปกติแล้วก็จะเป็นลูกหินเหมือนลูกนิมิตทั่วๆไปครับ แต่เมื่อไหร่ที่หินนี้ไปเจอแสงไปเจอแสงไฟครับหินจะเปลี่ยนสถานะเป็นลูกสีฟ้าครับ แล้วก็ทางด้านเจ้าวาดเองฝัน ฝันว่าฤาษีมาบอกปู่ฤาษีมาบอกครับนะ นี่ก็เป็นการเลยวอนให้ผู้รู้นะครับมาพิสูจน์ว่า หินหินนี้คือหินอะไรครับ จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์เหมือนกันนะครับฮือฮาเจ้าวาดวัดดังบุรีรัมย์ฝันเห็นปู่ฤาษีบอกจะให้ของดีพอไปขุดดินหน้าปราสาทแท่นบัลลังก์เก่านะครับตามความฝันเจอก้อนหินประหลาดครับทรงกลมคล้ายกับลูกนิมิตโดนแสงกลายเป็นสีน้ำเงินเชื่อว่าเป็นหินเก่าแก่มงคลประจำวัดครับและก็อยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญนี่มาตรวจสอบว่าเป็นหินอะไรนะครับ โดยท่านนั้นนักข่าวเองก็เดินทางไปที่ วัดแท่นบัลลังก์ตำบลทรัพยาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อไปพบกับท่านเจ้าวาดคือพระปลัดสุรศักดิ์โชติวโรนะครับ ท่านเจ้าวาดวัดแท่นบัลลังก์ โดยทางท่านเจ้าวาดเองก็บอกว่าตนเองนี้ขุดเจอหินประหลาดลักษณะทรงกลมคล้ายกับลูกนิมิตเมื่อไปอยู่ในร่มนะครับหรือว่าที่มืด ก็จะดูเหมือนกับหินทั่วไปเนี่ยคุณนพร แต่เมื่อไหร่ที่โดนแสงหรือว่ามีแสงแดดนะครับมากระทบกับจะเปล่งประกายเป็นสีน้ำเงินครับ <coughs> จาก Black Rock จาก Black Rock กลายเป็น Blue Rock ครับนี่ต้องมีการให้ภาษาอังกฤษเล็กน้อยครับนะฮะจากหินดำกลายเป็นหินน้ำเงินครับ นี่ฮะ ลองดูสิฮะเป็นอย่างนี้ครับเชื่อว่านะครับ น่าจะเป็นหินมงคลเก่าแก่ประจำวัดครับแต่ก็เป็นการคาดการณ์ของท่านเจ้าวาดนะนะครับ พอเป็นอย่างนี้ท่านผู้สื่อข่าวเองก็ ขอดูเลยครับขอดูก้อนหินดังกล่าวครับทางท่านเจ้าวาดเองก็นำก้อนหินที่ขุดเจอนี้ออกมาให้ดูพร้อมกับเล่าให้ฟังว่า มันเป็นอย่างไรได้คุณข่าวเด้อ ประมาณสองปีที่แล้วนี่อาตมาเองก็เป็นเจ้าอาวาสวัดแท่นบัลลังก์ใหม่ๆได้ฝันเห็นตัว ฝันเห็นปู่ฤาษีประจำศาลที่ตั้งอยู่ตั้งแต่ปูนนะตั้งแต่ก่อตั้งหมู่บ้านพุ่นละ นะครับ โดยปู่ฤาษีเพิ่นเข้ามาเข้าฝัน ห้วยท่านเจ้าอาวาสจะให้ของดีเด้อท่าน แต่ว่าท่านเจ้าคุณนี่ต้องไปขุดเอาของได้ท่านอยู่หน้าปราสาทแท่นบัลลังก์ และในความฝันครับเจ้าอาวาสได้บอกกับปู่ฤาษีว่าโอ้ยบ่เอาดอกโยมของโบราณเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะมาตีข่อยตายว่าท่าน บ่เอาดอกว่าท่านนี่ในฝันนะ ก็ทางท่านเจ้าอาวาสก็เป็นเป็นพระผู้ที่ไม่โลภนะฮะก็บอกว่าบ่เอาดอกของโบราณเดี๋ยวเพิ่นจะมาตีข่อยตายว่าท่านแต่ปู่ฤาษีบอกว่า เอาเถอะปู่ว่าท่านปู่บ่เฮ็ดหยังดอกปู่รักษาปู่เก็บรักษาไว้ให้เจ้าหั่นละว่าท่านอ้าวถึงแล้วเนาะผู้มีบุญวาสนา ได้มาเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ว่าจะมอบของดีให้ว่าซั่นปู่บ่เฮ็ดหยังดอกว่าซั่นนี่ในฝันว่าอย่างนี้ครับ จนกระทั่งรุ่งเช้าครับเจ้าอาวาสก็เดินทางไปที่ประตูที่ ตัวจังหวัดครับ คือเดินทางคือท่านเจ้าอาวาสเนี่ยเดินทางไปประชุมที่ตัวจังหวัดจู่ๆที่นี่ครับท่านเจ้าอาวาสก็นึกถึงเรื่องที่ปู่ฤาษีมาเข้าฝันตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่ฝันนะนะฮะ ฝันมันก็มีหลายสาเหตุเกิดจากธาตุลมนะธาตุธาตุเอ่อธาตุต่างๆหรือว่าเกิดจากกินของมากของน้อยนอนไม่พอหรือว่านอนมากนะครับ หรือว่าอาจจะจิตคิดแค่นึงถึงเรื่องต่างๆก็มาฝันแบบนี้ครับคงไม่มีความจริง จนกระทั่งผ่านไปสามวันจึงตัดสินใจบ้าลองเบิ่งกับบ่เสียหลายเถอะละเนาะว่าท่านก็บ่เป็นหยังแต่ละก็เลยเอาจอบนี่ครับ ไปขุดดูที่หน้าปราสาทแท่นบัลลังก์ตามที่ปู่ฤาษีมาเข้าฝัน พอขุดไปได้ประมาณหนึ่งเม็ดคุณพร ก็ไม่พบอะไรโอ้ยหาวานะครับอาตมาว่าแล้วนะครับ ก็เลยกลบดินใส่หลุมคืนครับ แต่พอแต่พอกลบได้เกือบเต็มหลุม ได้ยินเสียงจอบนี่กระทบบางอย่าง คล้ายๆกับเสียงหิน จึงหยิบขึ้นมาดูก็พบว่ามีหินลักษณะทรงกลมคล้ายกับลูกนิมิต หนักก็บ่หนักหลายหรอกคุณพร หนักประมาณกิโลนึง แล้วก็เส้นรอบวงนี้ประมาณสี่นิ้วครับ ซึ่งตอนที่ดูก็เหมือนกับหินหินเก่าแก่ครับก็มาเก็บเอามาไว้ที่กุฏิไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเป็นหินสีดำทรงกลมเหมือนลูกนิมิตนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็บริเวณที่ขุดนี่ก็คือตรงนี้แหละครับนี่ฮะนี่ฮะตรงที่ตรงที่ขุดนี่ครับหน้าแท่นบัลลังก์นี่ครับ นี่อาตมาขุดมองนี่ละนี่นี่ฮะขุดมองนี่ จนกระทั่งมีเจ้าที่จากกรมศิลปากรเดินทางมาตรวจสอบปราสาทในพื้นที่เพราะว่าเขามีหน้าที่สำรวจโบราณสถานนะครับโบราณคดี พอมาสำรวจที่วัดท่านท่านบัลลังก์เนี่ยที่ว่านี้ครับ อาตมาคิดได้ก็เลยเอาก้อนหินไปให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเบิ่งห้วย ท่านด้านเจ้าหน้าที่กรมศิลป์เบิ่งให้แน่นะสันมันหินอีหยังนี่สัน มันคล้ายๆลูกนิมิตได้แผ่น ท่านเจ้าหน้าที่ดูแล้วว่าโอ้ มันมีอย่างสิละ ท่านเจ้าอาวาสมีเกือบทุกปราสาทเลยว่าซั่น แต่ว่าหินก้อนนี้แปลกไหมเพราะว่าก้อนใหญ่กว่าก้อนใหญ่กว่าทุกที และที่แปลกหินก้อนนี้ถ้าว่างในโฮมเงาจะเป็นหินธรรมดา แต่พอโดนแสงแดดแน่นี่หรือโดนแสงไฟดิเอ้า เปลี่ยนจากหินดำกลายเป็นหินสีน้ำเงินเบิดก่อนเลยเออตรงนี้แปลกบ่เคยเจอปราสาทหมองอื่นก็บ่เป็น ท่านเจ้าวาดบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะนำเรื่องดังๆกล่าวนี้มาเปิดเผยหรอกนะคุณพรเพราะว่ากลัวญาติโยมจะมองหาว่างมงาย แต่พอเจ้าที่บอกว่าที่อื่น เคยเจอแต่ก็ ไม่แน่ชัดว่าเป็นหินอะไรนะครับก็เลยอยากให้ผู้รู้นี่ผู้เชี่ยวชาญนี่มาตรวจสอบว่าเป็นหินอะไรกันแน่ครับ เพื่อจะได้บอกกับชาวบ้านชาวบ้านต่อไป โดยส่วนตัวแล้วอาตมาก็เชื่อว่าเป็นหินมงคลเก่าแก่ละเพราะว่าตรงกับความฝันและก็ปู่ฤาษีก็คงอยากจะให้เป็นของมงคลไว้ประจำวัดแห่งนี้อาจจะพอเรียกคนเข้าวัดได้เนาะ <coughs> นี่ฮะ <coughs> อาจจะพอเรียกคนเข้ามาวัดวาได้ <coughs> มาช่วยสร้างวัดวาให้เจริญเติบโตต่อไปนะครับทีนี้หากญาติโยมจะดูก็สามารถเข้ามาดูได้ที่วัดนะแต่ก็ไม่อยากมองว่าเป็นเรื่องงมงายอยากให้มองว่าดูเป็นของมงคลมากกว่านี่ท่านเจ้าวาดว่าครับอ่ะเรามาดูนี่ฮะถ้าเผื่ออยู่ในร่มเงานะครับเป็นสีดำธรรมดานะครับแต่เมื่อไรที่โดนแสงนะครับจะกลายเป็นสีน้ำเงินครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกมหัศจรรย์เรียกว่ามหัศจรรย์เหมือนกันนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่นำมาฝากกันในเช้าของวันนี้ครับนะฮะอ่ะดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับนี่ฮะพอโดนแสงนะครับก็จะเป็นสีอย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าองค์ประกอบของหินนะครับอาจจะมีลักษณะคือ เอ่อมีสาร เคมีบางอย่างนะครับแล้วหรือว่ามีธาตุบางอย่างที่โดนแสงเหมือนกับ หินที่ถูกสะสมมายาวนานแบบนี้ครับโดนแสงแล้วก็เปลี่ยนสีไปนะครับอ่ะก็ลองคิดดูว่า <laughs> เราไปดูกันนะฮะอยู่ที่จังอำเภอนางรองนะฮะจังหวัดบุรีรัมย์ครับนะฮะจังหวัดบุรีจังหวัดบุรีรัมย์ก็คือวัดแท่นบัลลังก์ครับแท่นบัลลังก์ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมมาทีเดียวนะครับมีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับ ค่าบริการที่เรียกว่าย่อมเยาวกว่า นอกจากนั้นเขามีการรับอัปเกรดของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้และก็รวมทั้งการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับ ล่าสุดนี้เสี่ยแจ้ไพบูลย์คำศรีครับเพิ่มการให้บริการครับเป็นตรอนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ เปิดเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่สองโมงเช้ายันห้าโมงเย็น และก็เป็นการให้บริการแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับตั้งแต่บริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี และก็รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยครับ รถมาเอกสารมาควรมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้ครับท่านเองก็กลับไปทำงานได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านได้หลังจากบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็โทรแจ้งเอาคุณนพรตอนนี้เอกสารเรียบร้อยและกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการหรือว่าโทรมาแจ้งล่วงหน้าเลยว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ โปรดฟังอีกครั้งพี่น้อง ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับผมเองก็เป็นลูกค้าเก่าแก่ของอุบลการแว่นมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะครับนี่ก็เพิ่งไปเปลี่ยนแว่นตา กรอบแว่นตาและก็เลนส์แว่นตามานะครับที่อุบลการแว่นเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับด้วยความเชื่อมั่นในอุบลการแว่นครับ